สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเนี่ยฝรั่งสบายเลยวันนี้เนาะวันนี้เฮาขึมาปลูกมะเขือเนาะเอามารุ่นไปพร้อมๆกันเนาะเพราะว่ามะเขือสีม่วงเฮาเริ่ม้วยแล้วออกก็เลยในหน้าฝนนีกระบุมียางลายเนาะม,มาปลูกมะเขือไปกินกันเนาะทุกคนนมาลองรุ่นไปพร้อมๆกันเลยเนาะโตที่ว่าขุ้นที่ว่าเอาไซตเป็นเปน็ปในใบชันชาที่ว่าเฮาหนะมักไว้แล้วก็มีไก่เนาะเฮาผสมเรียบร้อยแล้วเขาก็จะลงนานเลยเนาะทุกคนเนาะ ไปลุ่นพร้อมๆกันเลยเนาะว่ามันทีออกมากบนในระดูฝนนี้เนาะเขามันเริ่มกันเลยเนาะทุกคนเนาะอาก็เริ่มดินที่ว่าเฮาหมักใบสำสาไวนะ้เนาะตูทั้งรุ่มเฮาหมักดินไว้ก่อนแล้วเฮาเคยปลูกก่องเถือแล้วเนาะแต่ว่าเฮากะเก็บกิ่นไปเมืแล้วอันนี้เฮามาลกุกหนาออกแล้วก็เริ่มมาเอาขี้ไก่ใส่เครื่องเป่าเนาะเอาลงใส่แล้วก็เอาใบสำสาที่เฮาหมักไวนะ้เนาะ มามาหมวยอีกทีหนึ่งอีกเทือหนึ่งเนาะอันนี้เป็นดินที่ว่ามันอเาเอาหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเนาะเขาก็มาเริ่มเกีย่ยแล้วก็เพราะว่าฮิตให้มันเพียงเนาะหลังจากนั้นเฮาก็ชีมาอาหดน้ําเนาะหดน้นดนําอีกครั้งหนึ่งก่อนหลังจากที่เราเกลี่ยรเรียบร้อยแล้วลุกห้าตัวนี้เราลุกห้าเรียบร้อยแล้วเนาะโบดได้ถ่ายตอนที่ว่าลุกห้าเนาะเพราะว่าฟ้าแล้วก็เลยโบดได้ถ่ายให้เบ่งเนาะ หลังจากที่เฮาเคลียให้มันเพียงเนาะเพราะว่าอันดินที่ว่าเฮามักไว้แลวเฮาเคยปลูกอะมักเล่นเธอหนึ่งลวเนาะแล้วก็ลกมักเล่นออกแล้วก็ปะไว้ให้มันตากแดดแล้วก็มีงาเกิดขึ้นอะไรทุกคนงาเกิดขึ้นหลายแล้วเฮาก็เริ่มมาลกออกหลังจากที่ลกออกแล้วก็จะปลูกอีกทีหนึ่งเนาะหลังจากที่เฮาเคลียเรียบร้อยแล้วเนาะเฮาก็เริ่มมาหดน้ำล้วทุกคนให้ซุ่มเลยแหละ พราะว่าเฮาจีเริ่มเอาแกนมะเกลแกนมะเขือมาปลูกตัวนี้เฮาบบได้นเนบุกเนาะเฮาจะแบบเห็ดเป็นสองแถวเห็ดเป็นแบบสองแถวตัวหนึ่งมะเขือขาวตัวหนึ่งมะเขือน้อยยาวๆนะทุกคนพอสิดทดลองปลูกเบื่องเนาะยามฝน บ่มีบ่มีพักเหี่ยงกินหลายเนาะก็เลยจิปู่มะเขือไว้เพราะว่ามะเขือสีม่วงเฮามันก็ตายหมดแล้วนะเริ่มตายไปแล้วแต่ว่าก็มีออกหน่วยน้อยหน่วยออกน้อยเนาะแต่ว่าจะเป็นหน่วยในน้อยหน่วยมรดคอดแค้นั่นแหละทุกคนมันก็เริ่มบ่งงามแล้วเนาะก็เป็นให้กิ่นได้หลายสุดอิหลีคุ้มค่าเนาะกับการปลูกมะเขือเนาะมันจะต้นของมันจะนานตายเนาะทุกคนเนาะแล้วมันจะให้มากเเพวยาวนาน พอาะสมควรเนาะที่ว่าเราสามารถเก็บกลิ่นได้ตลอดนะน,นะหลังจากที่เราหดน้ำเรียบร้อยแล้วอันนี้นะเนาะห้องหดน้ำเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเริ่มลงมือปลูกเนาะทุกคนนะเราจะปลูกเป็นสองแถวเราจะปลูกเป็นสองแถวมะเขือใหญ่กับมะเขือน้อยเนาะคนละเบื้องเลยทุกคนพอเราซื้อมาสองสอง ก็จะมาทดลองปลูกไปพร้อมๆกันเอาผ่านมาปกติเนะามะาเขือนะสมมติว่าเราปลูกแล้วเราลุกหญ้ามันเพราะว่าหญ้ายามฝนนี่นะทุกคนเอ้ยขึ้นไวสุดๆอันนี้ดินก็นจะเป็นดินที่ดีแล้วเนาะดินที่เรามักไว้เรียบร้อยแล้วนะอันนี้เราก็จะมาเริ่มปลูกเลยทุกคนอันนี้เราจะห้อยเป็นแถวยาวเลยอันนี้จะเริ่มปลูกมะเขือผักนนก่อนเนาะมะเขือใหญ่ก่อนเราจะห้อยเป็นแถวไปเลยแต่ว่าถ้าสมมติว่า เกิดหลายนะเขาก็จะยพยายามจะลกออกนะแต่ว่าอันนี้ก็ลองรุนไปพร้อมกันเบื่องก่อนเนาะเขาเพราะว่าเขาบริหารนานหลายถ้าสมมติว่ามันจะออกหลายเกินไปเขาก็จะจะลกออกจะถอนออกเนาะไปปลูกบนใหม่เนาก็จะหาวิธีเบื้องเนาะก็จะมาทดลองเบื่องก่อนอาทิตย์หน้าเขาก็จะมามาเบื้องนากันเนาะว่ามันจะออกนอกบอกนะ ว่าช่วงมีฝนตกหลายเนาะทุกคนเนาะปลูกอย่างก็อยากายากได้น้อยหนึ่งเพราะว่าเฮาบูได้มีสแลนอย่างปูอย่างอันนี้เขาจะมาเริ่มตัวแถวที่สองอะเนาะอันนี้จะเป็นมะเขือน้อยเนาะทุกคนเนาะจะเป็นมะเขือน้อยมะเขือยยาวนะที่ว่าก็จะมากินกับปนกับอย่างเขาก็จะเอาไว้กินอ่า สองอย่างไปพร้อมกันเนะาะเพราะมะเขือนี่ส่วนใหญ่เขาก็จะได้กลัวกินอยู่ตลอดเวลาเนาะยามฝนเขาก็จะบุได้ไปดูเละอย่างไรเพราะว่าคนทางก็ไปยากเลยเนาะไปอาทิตย์ละเทือเนาะเพราะว่าเขาบกค่อยได้ไปหดน้ําอาทิตย์ละเทือก็น,น่าจะเพียงพอแล้วนะมีแต่ว่าเขาไปเอาหอมบัวไปเอาผักมากินอย่างนะแต่ว่ามันก็จะมีพวกบ่อนสีจะได้หดน้ำเนาะเพราะว่าเขาปลูกอยู่ในใน,ในห่มนะและ้วมบนบุถึกฝนเนาะ อันนี้เขาก็จะปลูกให้มันแล้วปลูกให้เมดซองเลยเนาะทุกคนเนาะทั้งสองซองเลยคนละคนละแถวเลยคนละเบื้องเลย mm hmm. เขาก็จะเอาไม้ขีดเนาะเพราะว่าให้มันเป็นแถวไปเลยก็จะเห็ดเอาใส่ตามห้องที่เขาขีดไวนะ้เนาะมาทดลอง พอมไปพรอมๆกันเนาะรุ่นๆไปพร้อมๆกันนะทุกคนยุนี่ก็มีหอยลายหลายเพราะว่าเป็นยามฝุ่นเดปกติกะเสื้อพวกยาฆ่าหอยนะไปวานใส่แต่ว่าเท่อเดียวเนาะหินหอยกินแล้วก็ตายหลายนะแต่ว่าอันนี้เริ่มเต็มอีกแล้วเนาะก็โบได้โบได้หินอันนี้ไปตัดหญ้าแล้วหินหอยจะเป็นเกองเลยทุกคน อันนี้ก็สำเร็จแล้วแล้วเราก็จะมาหดน้ำอีกเทือนหนึ่งเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็มีเตโตนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด,กดติดตามพันนี้ทุกคนบ๊ายบายพบกันใหม่ในคลิปหน้า